การแยกคู่ขาดของแถวตอน ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์เนื่องจากการจัดแถวตั้งแต่ตอนเรียงสองขึ้นไป เมื่อจัดแถวแล้วมีผู้ปฏิบัติขาดจำนวนไม่ครบทุกตับ จึงทำให้มีการแยกคู่ขาดเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดแถว การปฏิบัติในกรณีที่ผู้ปฏิบัติไม่ครบตามจำนวนแถว ให้จัดแถวแยกคู่ขาดโดยยึดหลักเกณฑ์ดังนี้ ในการเข้าแถวให้ยึดเอาแถวขวาเป็นหลัก โดยแถวขวาจะต้องเต็มไม่มีขาด จำนวนที่ขาดให้แยกคู่ขาดไว้ที่ท้ายแถวของแถวที่อยู่ซ้ายสุด หรือแถวที่อยู่ตรงกลาง จำนวนแถวและตับสุดท้ายจะต้องเต็ม เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าแถวตั้งแต่สองแถวขึ้นไป เมื่อจัดแถวผู้ปฏิบัติขาดจำนวนไม่ลงตัว ให้แยกคู่ขาดไว้ที่แถวรองสุดท้ายของตับรองสุดท้าย ในกรณีที่จำนวนแถวเกินสองแถว ให้จัดแถวสุดท้ายไว้ให้เต็มแล้วแยกคู่ขาด คนแรกจากแถวรองสุดท้าย และตับรองสุดท้าย ถ้าเกินหนึ่งคน ให้แยกเลื่อนขึ้นมาข้างหน้าอีก ในการขานคู่ขาด ให้คนสุดท้ายของแถวสุดท้ายเป็นผู้ขาน เช่น ขาดหนึ่ง ขาดสอง เป็นต้น ในกรณีที่ผู้ปฏิบัติครบตามจำนวนแถวไม่มีขาด ให้ขานเต็มด้วย